สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการแนะนำเพลงอนิเมะก็เรายังอยู่กับหมวดฟังเอามันอย่างอื่นช่างมันนะครับโดยเพลงที่ผมจะมาแนะนำกันในวันนี้เนี่ยก็จะมาจากอนิเมะเรื่อง Rock Horizon นะครับผมซึ่งเพลงในวันนี้เนี่ยเป็นเพลงเปิดที่มีชื่อว่า Database นะครับโดยวง Man with a Mission featuring โดยคุณทาคุมะนะครับซึ่งเพลงนี้เนี่ยก็เป็นเพลงที่ค่อนข้างมีจังหวะไปทางร็อกๆนะครับแน่นอนพอบอกร็อกๆมันก็ฟังแล้วมันก็มันอยู่แล้วนะครับแต่ผมแนะนำว่าสำหรับใครที่ยังไม่เคยฟังเนี่ยผมอยากแนะนำว่าลองไปดูคู่กับตัวของ OP จากเรื่อง Rock Horizon เลยนะครับผมรู้สึกว่าตัว OP ของเขาเนี่ยมันวาง โครงวางแบบยังไงดีวางซีนไว้ให้เข้ากับเพลงได้ดีพอสมควรเลยอะแบบว่าดูตัวของ OP ไปแล้วรู้สึกว่าโหเพลงมันยิ่งมี Impact มากขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกแปลกใจกับเพลงนี้ก็คือเพลง Database นะครับผมถูกใช้ในอนิเมะ OP Rock Horizon นะครับทั้ง2ภาคเลยซึ่ง Rock Horizon เนี่ยภาคแรกกับภาคที่2เนี่ยมีความยาวตอนประมาณ25ตอนนะครับต่อภาคซึ่งมันก็เลยเป็นเพลงเปิดที่ถูกใช้ซ้ำค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยคือเพลง OP หรือว่า ED เนี่ย สำหรับตัวอนิเมะที่มีความยาวประมาณช่วง20ตอนบวกเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนไปสักประมาณ10กว่าตอนเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยน OP แล้วแต่ว่าเพลง Database เนี่ยมันถูกใช้ยาวจน20กว่าตอนนะครับหนำซ้ำยังพอเปลี่ยนซีซั่นก็ยังใช้เพลงเดิมอีกก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกดีเหมือนกันนะครับก็เลยเอามาแนะนำกันด้วยสำหรับเพลงนี้ก็ขอฝากกันไว้เท่านี้นะครับกับเพลง Database แล้วก็ขอฝากอนิเมะเรื่อง Rock Horizon กันไว้ด้วยนะครับผมก็ครั้งต่อไปผมจะมาแนะนำเพลงอนิเมะเพลงอะไรจากเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ